คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดติดตาม หรือว่ากดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักเนาะสำหรับสูตรของเรานะครับเดินทางมาถึงสิบเอ็ดครั้งนะครับก็ถือว่าเข้าเก้าพลาดสอง เข้ามากกว่าหลุดนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี สำหรับงวดประจำวันพุธที่ยี่สิบเจ็ดนะครับแอดบวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่เช่นเคยนะครับ ตรงอกตรงใจ เอฟ ซี ไม่รักหรือเปล่ารับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่อง แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบในทางของลาวพัฒนานะครับในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหรือว่าเดือนแปดแล้วนะครับผมเดือนสิงหาคมนะครับ ตั้งแต่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งสิงหาจนถึงยี่สิบห้าสิงหานะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดครั้งนะครับผมเข้าเก้านะครับพลาดสอง เข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางนะครับก็ถือว่าเข้า สำหรับหลุดเลยนะครับที่ไม่มาก็คือสองครั้งนะครับผม นะครับก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดอยู่นะครับ ข้อสอบล่าสุดออกเจ็ด สอง แปด ห้า หนึ่ง หนึ่งนะครับบางที่เอาเจ็ดสองเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็เอาแปดสองบางที่ก็เอาแปดห้าสำหรับห้าหนึ่งหนึ่งบนด้วยกัน นะครับ โอเคนะครับก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดอยู่ก็พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับตารางวันถุงเงินนะครับ แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันที่สิบ ยี่สิบเจ็ดนะครับผมวันพุธนะครับผมแอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิวนำโชคพอเลยก็คือเลขสูตรตารางวัน แอดก็จะมีอยู่สามสูตรนะครับก็จะมีสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทอง แล้วก็สูตรเดินดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ข้อสอบลาวพัฒนานะครับ จะเป็นเลขกลางวันนะครับจะมีวันจันทร์ วันอังคารนะครับวันพุธนะครับวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับก็สอบออกวันไหนก็จะหยิบตำรามาคำนวณให้ชมวันนั้นออกวันจันทร์ก็คำนวณให้ชมวันจันทร์นะครับออกอังคารก็คำนวณให้ชมวันอังคารนะครับ สำหรับล่าสุดนะครับผมก็สอบออกวันจันทร์นะครับเลขในตารางมาอยู่นะครับผมห้าเจ็ดหนึ่งนะครับหนึ่งเจ็ดห้า สามตัว นะครับก็ถือว่ามาอยู่นะครับถ้าได้หนึ่งก็จะมีหนึ่ง หนึ่งตาม นะครับถ้าได้หนึ่งกับห้าก็จะน่าจะสวยเลยแหละนะครับสายลูดสายเจาะนะครับถ้าได้เจ็ดก็สวย เจ็ดแต่ว่าจะไปอยู่ฝั่งหน้าเนาะถ้าได้ห้ากับหนึ่งสวย นะครับ โอเคสำหรับตารางวันเรามาอยู่นะครับต่อไปจะเป็นวันศุกร์นะครับวันพุธนะครับโทษทีจะมีเลขเก้ากับเลขหกกับหัวได้ตัวเด่นมาเลขศูนย์เลขห้าเลขจริงกับเลขเจ็ด สามารถแปลงได้นะครับผมตัวเดียวกันนะครับเลขสามกับเลขแปดนะครับเลขสองคือเลขส่วนเกิน ก็สามารถนำมาจลบคู่จลบวินได้เหมือนกันนะครับงวดนี้แอดก็จะใช้ชุดวินของมังกรทองเอาถุงถุงเงินนะครับพูดผิดนะครับพูดเร็วไปพูดผิด หกตัวนะครับชุดวินหกตัวพอนะครับตัวเด่นก็จะมีเลขศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง แล้วก็ แปดนะครับศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง แปดนะครับสายวินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับผมจะใช้เลขสูตรนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นรูดอยู่ที่ อ่าเจ็ดนะครับผม สายวิ่งสายรูดรูดเจ็ดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับเม็ดเดียวสำหรับ เจ็ด เอส จะเจาะให้ไม่เยอะนะครับผมจะเจาะให้ประมาณสามคู่ ถ้าชอบก็คือรูดเลย เจ็ดนะครับตัวเด่นก็จะมีศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แล้วก็เจ็ด ห้านะครับ ในหน้าช่องจะเจาะประมาณสามคู่นะครับสำหรับในบ้านจะเจาะห้าคู่หรือว่าหกคู่นะครับเจาะสามคู่โอกาสพลาดมันจะสูงนะครับหรือกลัวพลาดก็ไม่อยากจะรูดนะครับก็ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หรือว่าเจ็ด หกที่คัดออกไป ประมาณนั้นนะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบเจ็ดอยากจะให้แอดลองไว้หน่อยเพื่อความชัวร์นะครับจะลองให้นะครับบางทีก็เข้าตัวรอง นะครับจะลองให้อยู่ที่หนึ่งนะครับจะมีศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง แล้วก็ห้า หนึ่ง นะครับสำหรับพระรอง นะครับหรือกลัวพลาดก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง อ่า สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่งหรือว่าเก้า หนึ่งประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเรานะครับเลขในตารางมีหกตัวนะครับแอดจะมากะลองมาให้สองคู่นะครับ รวมกับเม็ดเดียวเป็นสามนะครับบางทีก็มาทั้งสามตัวเด่นบางทีก็มาสองตัวบางทีก็มาหนึ่งตัวงวดที่แล้วมาห้าอยู่นะครับแต่ว่าเจาะเกินนะครับเจาะได้ห้า เก้า นะครับมาห้า แปดพระรองของเรา เอาตัวสุดท้ายนะครับผมถ้าไม่ชื่นชอบเจ็ดกับหนึ่งก็คือแปดนะครับจะมีศูนย์ แปด แปด หนึ่งแล้วก็แปด เจ็ด เจ็ดแปด นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเราไม่มีหกไม่กลับหัวให้นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับกลัวพลาดก็จะเป็น ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ด แปด ห้า หรือว่า แปด หก แปด เก้า ที่เลขในตารางชุดใหญ่ก็ได้ จับในชุดใหญ่ก็ได้ถ้ากลัวพลาดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ แนวทางนะครับจากทางช่องนะครับ บางท่านบอกว่าแอดเม็ดเดียวทำไมเยอะจังนะครับตั้งเก้าคู่นะครับท่านฟังไม่ผิดนะครับเม็ดเดียวเน้นๆเลยนะครับที่ชอบวัดใจนะครับอ่าก็คือเจ็ด นะครับเจ็ดเม็ดเดียวเลยนะครับจะเอาไปต้มยำตำแดงยังไงก็แล้วแต่นะครับเจ็ดศูนย์ก็ไม่ต้องเอาเจ็ดหนึ่งก็ไม่เจ็ดห้าก็ไม่ต้องเอานะครับเพราะมันเป็นสองเม็ดเอาเจ็ดเม็ดเดียวไปเลยเคเล่เลยนะครับ ถ้าเจ็ดมันยังเยอะอยู่ก็ถักๆเอานะครับมันจะไม่ได้เยอะ <laughs> ตัวนี้ก็เขียนให้ลองชัดเจนนะครับอ่าบางท่านก็กลัวลองแอดลองให้หน่อย อ่ากลัวเจ็ดไม่มานะครับอยากจะชมตัวรองของแอดไม่ค่อยชอบเจ็ดประมาณนี้นะครับก็เอาใจทั้งอ่าสายรองนะครับเอาใจทั้งอ่าเม็ดเดียวนะอ่าใครชอบตัวรองก็จิ้มตัวรองดูนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดให้จับวินเลยนะครับชุดวินตารางสำหรับชุดจอสี่ตัวจะใช้เป็นเลขผสมนะครับก็คือสอง ห้า สอง แปด สอง แปด เจ็ด ห้า นะครับแล้วก็ห้า เก้า เลขผสมที่คัดออกไปเจ็ด แปด ข้อสอบชุดหกตัวเด่นนะครับจะเป็นเจ็ด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด หนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบชุดหกตัวนะครับก็คัดออกมาให้ประมาณนี้ สำหรับ เอฟ ซี นะครับผมมิดดักนะครับที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดประกบมาให้นะครับก็จับวินในตารางได้เลยนะครับ ชุดวินก็มีสิทธิ์มาทุกตัว สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะมีเจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปดนะครับสายเบิ้ลนะครับประมาณนี้ ตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะจากทางช่องแอดคิมนำโชคพลอยก็มานำเสนอ เอฟ ซี มิรักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้ข้อสอบเลขวิ่งนะครับชอบวิ่งล่างอย่างเดียวหรือว่าชอบเลขวิ่งบนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกท้ายคลิปจะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง เอฟ ซี พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ